ในเรื่องข้อกล่าวหาแรกๆอะนะคะสำหรับสามเหลี่ยมทองคำเนาะเป็นการลุกป่าเหมือนกัน แต่ว่าสร้างพญานาคนี่เขากล่าวหาว่าคล้ายๆกับว่าหาเงินเข้ากระเป๋าตัวเอง จนได้มีการร้องปปงอีกทีหนึ่งในเรื่องนี้ เพราะว่าเหมือนกับว่าเอาผลประโยชน์เข้าตัวเอง หรืออะไรอย่างเงี้ย แล้วก็มันก็มีคนในส่วนของคนที่เคยทำคดีอะร้องปปงหาว่าพ่อพระเอกนี่ฟอกเงินนู่นนี่นั่น ซึ่งมันไม่ใช่ ในส่วนที่สร้างพญานาคก็มีคนกล่าวหาในส่วนของขายของไหว้พวกดอกไม้พวกธูปเทียนอะไรพวกเนี้ย แล้วหาผลประโยชน์เข้าตัวเอง เนาะซึ่งตรงนี้นะคะ ก็มีพยานมีอะไร มีพยานมีอะไรมาหักล้างแล้วว่า เงินส่วนที่ได้ตรงนั้นก็คือเป็นส่วนของแม่ค้าเอง ไม่ได้เข้ากระเป๋าพ่อพระเอกเนาะค่ะ <coughs> ค่ะ เนาะพี่พัฒน์จำได้ใช่ไหมหลักฐานคนทั่วโลกเห็นแต่ไม่ผิดคนเดียว แต่คนอื่นผิดหมด เจ้าไปฟังบอพอลี่ คุณสมเพชรนะคะ จังหวะจังสิไปอยู่มั้งช่างตั้มก็ว่าสิไปอยู่เด้รับแบบจำนวนหลักฐานหรือเปล่าคุณประนอมหนูก็ว่าอย่างนั้นแหละ เออ รู้จักฮุนเซนบอกก็ไปอยู่กับฮุนเซนเลยแหละ <laughs> คุณบาลูบอกไล่มันไปอยู่กับฮุนเซนหมู่ไป เออมองมันมีอิทธิพลมีอำนาจนั่น เออ มักจังสั่นก็ไปอยู่กับฮุนเซนเลยจ้า <laughs> แม่นบอ <laughs> ถูกของลุงว่าสร้างพญานาคเอาผลประโยชน์เข้ากระเป๋าใช่ค่ะ ตรงนี้มันเป็นเหมือนข้อกล่าวหาตอนแรกอะเนาะค่ะตอนที่อยู่ซีกอไม่ได้เก็บตังอะไรเลยสักบาทธูปเทียนก็ไม่ได้ขายดอกไม้ก็ไม่ได้ขาย แต่เป็นแม่ค้าเป็นคนขายใช่ค่ะ เป็นและลุงก็ได้ให้ทางแม่ค้าเนี่ยไปเป็นพยานด้วยนะเออ ตรงนี้นะ เพราะว่าเขาก็ขายกันเอง เขาขายกันเอง แล้วว่าด้วยเรื่องของแม่โสระพีอ่ะ เออ ไม้ไหลลอยอ่ะ ค่ะ ก็ไม่ได้เป็นพ่อพระเอกที่เป็นตัวตั้งตัวตีที่นำขึ้นมาบูชาอะไรพวกนี้นะ มันมีแบบ มันมีคนอื่นอ่ะ มีคนอื่นที่นำขึ้นมาแล้วก็ แต่ตั้งโต๊ะบูชาอะไรอย่างเงี้ย แล้วทีเนี้ย แต่ว่าทีเนี้ยมันเป็นที่ของพ่อพระเอกไง พ่อพระเอกก็เลยจะต้องได้เป็นคนที่รับผิดชอบในเรื่องนี้นะคะ แต่อันที่จริงในเรื่องของไม้ไหลลอยอ่ะ ไม้ไหลลอยมา มันน่าจะมีทางต่อสู้อ่ะ เข้าใจความหมายข่อยบ่ <laughs> มันบ่น่าสิออกมาเป็นผลแบบนี้ เออ นะ และทุกอย่างเลยทุกเรื่องเลยมันมีข้อต่อสู้หมด คือมันมีอยู่ตัวหนึ่งที่ต่อสู้ได้อ่ะ คือสิทธิ์ในการถือครองที่ดินเนี้ย ไม่ว่าจะเป็นตัดไม้ กฐินป่า เนาะ ปรับเปลี่ยนแปลงสภาพดินอะไรพวกเนี้ย มันสู้ได้หมด ถ้าไปเอาหลักฐานที่เราไปหามาเนี่ย มาต่อสู้ได้อ่ะ เออ <laughs> พ้นทุกข้อกล่าวหา พ้นทุกข้อครหา ค่ะ ค่ะ <laughs> ขโมยหัวเข็น <laughs> มาแคมโมเนีย 50,000 จ้า เนาะ อันนี้ เราถ้าจะพูดไปอ่ะ โทษคนเดียวเลย เออ โทษคนเดียวเลย ค่ะ ข่อยโทษผู้เดียวอีหลีเด้ <laughs> บ่เป็นเอ็น <laughs> เออ เนาะ นั่นแหละ คือผลงานที่เคยเห็นไง ทีเนี้ย แสดงผลงานหน่อยสิ เนี่ย ที่ 5 ไร่อ่ะ แสดงผลงานให้ดูอีกทีนึง ให้เห็นประจักษ์หน่อย เห็นเป็นที่ประจักษ์หน่อย <coughs> แสดงผลงานให้เห็นเป็นที่ประจักษ์ <laughs> เออ อย่าแสดงแต่น้ำลายในโซเชียล นะ คอยดู คอยดูนะ วันที่ 17 ยังไงก็รับ บ่เก่งอย่างปากเว้าดอก เนาะพี่พัด โทษผู้เดียวเลยค่ะ หนูโทษผู้เดียวอีหลี เออ ค่อยจำได้ คนขายแม่ค้าเขาขายเด้อจ้า แม่นจ้า แม่ค้าขายแล้วเพิ่นก็ไปเป็นพยานให้ ไปเป็นพยานให้ในศาล เนาะ ค่ะ โชว์แสดงผลงานหน่อย แต่ว่าได้ข่าวแว่วมาอยู่นะ ได้ข่าวแว่วมาอยู่ อันนี้ไม่รู้จะจริงไม่จริง แต่ขอให้มันเป็นจริงเถอะเนาะ เออ นะ ได้ยินแวบหนึ่งว่า ตอนนี้น่ะ มีการไปซักซ้อม <laughs> มีการไปซักซ้อมพยาน ถ้ามีการซักซ้อมพยานนั่นหมายถึงอะไร หมายถึงมันจะสู้ใช่ไหม ก็ขอให้มันเป็นอย่างนั้นเถอะเนาะ ถ้างั้นนะกูจะไม่รบกวนเวลามึงเลย เออ กูจะไม่ถามถึงมึงเลย ถ้ามึงจะไปซักซ้อมพยานนะ ค่ะ กูจะไม่ถามหามึงเลยก็ได้ <laughs> สู้ให้เต็มที่นะ สู้เขา เออ มึงต้องสู้เขา เออ นะ กูจะไม่ถามเลยว่ามึงไปไหน มึงอะไรยังไง นะ เออ ยายบัวนั่นแหละ เป็นคน เออ ให้มันสู้ไป เออ พยานก็โดนไปด้วย <laughs> เราไม่ต้องไปถามหามัน ถ้าสมมุติว่าไปซักซ้อมพยานจริงอย่างข่าวลือมา มึงเต็มที่ไปเลย เออ มึงต้องมาไลฟ์สดก็ได้ กูไม่ถามถึงก็ได้ เออ <laughs> ไปซ้อมให้ดีๆ เลย <laughs> พยาน ใครเป็นพยาน นะ กะสิบ่พ้นตั๊ว บ่พ้นบักศอกตั๊วแหละ เออ ก็เหลืออยู่ผู้เดียวนี่ตั๊ว <laughs> ใช่ไหม นะ กลายเป็นละครอีกเรื่องไป แม่น เป็นละครอีกเรื่องหนึ่งแล้ว <laughs> นอกจากผลไม้ ตุ๊กตา <laughs> มีหยังอีก เออ ป่าแหละบัดนี้ก็ เออ <laughs> บ่จบเป็นจักเทื่อ <laughs> ใช่ไหมพี่เฟียส ใช่ ทุกมื้อนี้เพิ่นชิวๆ ลูกสองคนก็ไปได้ดีเป็น แม่นจ้ะ ผู้เดียวแล้วเลย <laughs> กับผู้เดียวนั่นละพิจารณาการ เออ นะ เฮ็ดปลอมหล่อมปลอมปลอมปะเลาะปะเลาะไป อัน มาทางอันตายายอยู่ตั๊ว ค่ะ เขาบ่เอา อิหยัง บักหลายเบรกเอียด เหม็นกุบทีบ เบรกไว้เลย เออ มึงอย่า มึงอย่า <laughs> มึงอย่าเข้ามา อย่าอ้อม อ้อมเข้ามานะ เออ กูบ่ให้เข้ามา มันว่า ค่ะ